สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาไปดูเจ้าตัว Vss ที่ปรับมาใหม่เรียบร้อยนะครับ บอกเลยว่าโกงมากๆนะ แล้วก็วันนี้จัดคอมโบสุดแรงมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ skill ที่เราจะเอาไปวันนี้นะครับ ก็จะมีโมโคนะครับไคลอดรูน่าแล้วก็มาโรนะครับ ก็เป็นคอมโบที่ไม่มี skill กดใช้นะสำหรับคอมโบนี้นะครับ ส่วนสัตว์เลี้ยงเนี่ยก็จะเป็นเจ้าเต่านะครับ ส่วน skin ปืนก็จะเป็นนี่เลยนะครับพิงแพนด้านะ Vss อัตราการยิงเพิ่มมา 2 นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าความโกงของเจ้า Vss ปรับใหม่จะเป็นยังไงกันนะ มาครับยินดีต้อนรับเข้าสู่โหมดจัดอันดับโซโล่นะครับ ก็ไม่แน่ใจว่า map ใหม่นี่ตรงไหนเป็นเมืองเดือดนะ ขอเลือกเป็นวงฟ้าตรงนี้เลยแล้วกันนะ map ใหม่นี่ไม่ค่อยได้เจอเลยนะ มา เดี๋ยวเกมนี้เราจะเล่นเป็น Vss คู่นะครับ จะเอามาเป็นปืนชาร์จได้เลยนะ เพราะว่าเท่าที่ไปลองมาเนี่ย มันรัวมากนะ ค่อนข้างที่จะแบบลั่นๆเลยอะ แล้วคอมโบอุ๊ย อ้าวเน็ตหลุดงั้นไปโจทย์ใหม่ก่อนเลยอุ๊ย ได้มา1 kill ฟรีๆเมื่อกี้อยู่ไหน ออกมาออกมา โอ้นู่นครับอยู่ข้างหน้าหลายคนเลยนะ แบบนี้เราต้องไปแจมสักหน่อยนะ น่าจะ3คนได้ข้างบน เจอกันหน่อย หวังว่าจะมี Vss ให้เล่นนะ อุ๊ย จังหวะนี้ต้องเข้าละ ขอแจมหน่อยโหงัดไม่ขึ้นไม่โดนหัวด้วย แล้วมาทันพอดีเมื่อกี้ <laughs> ได้คิวแบบเบาๆ เหตุผลที่ผมไม่เอา skill ติดตัวมานะครับ เพราะว่ามันจะมี skill ให้เราเก็บด้วยนะ อยากได้ skill อะไรเราก็ไปเก็บมาใช้เอานะ ยกเว้นว่าเพื่อนๆจะชอบแบบอยากกด skill เยอะๆมี skill ไว้กดอะสัก2อันอะไรอย่างนี้แต่ผมคิดว่าอยากได้ skill ติดตัวมากกว่านะครับ อันนี้ก็ไปลองมาแล้วนะ ถือว่าโอเคนะครับ คอมโบนี้นะ แต่ตอนนี้ต้องหา Vss ให้ได้ก่อนในร้านค้ามีปะ อุ้ยสวย มีขายด้วย มาก่อนเลยเพิ่งรู้ ว่ามีขายที่เหลือก็หากระสุนนะครับ เพราะ มันลั่นไวมันลั่นรัวมากนะครับ มันเร็วมากอะแป๊บๆกระสุนหมดละ ตอนนี้คนหายไปไหนหมด ต้องเก็บกระสุนไว้เยอะๆเลย แบบดองเลยอะ ยานี่ก็เก็บไว้สัก 2-3 กล่องก็ได้นะ เพราะว่ามันก็ ซื้อในตู้ได้เก็บเล่นได้อะไรเงี้ย ยาใหญ่สัก2กล่อง ยาเล็ก3กล่องอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่าเราต้องเน้นกระสุนนะ Vss มันไวจริง ยิงแป๊บๆนี่กระสุนเกลี้ยงเลย แต่เจาะไอ้วอลก็ไวเหมือนกันนะครับ เจ้าตัว Vss เนี่ย แบบแม็กเดียวนี่น่าจะกระสุนเหลือด้วยมั้งนะ แบบแป๊บๆหมดอะ เผลอๆนี่ชาร์จอยู่นี่สลับปืน Vss 2กระบอกนี่ชิวๆเลยนะครับ เฮ้ยข้างหน้าแบบๆใช่คนเดียวที่อยู่ในโดรนไหมเมื่อกี้ แต่เหมือนได้ยินเสียงปืนมาจากฝั่งนี้ด้วยนะ ขอวนมาดูแป๊บนึง หรือว่าหูแว่วหรือเปล่า นี่ไง นี่ไง มีคนปล่อยโดรน หรือว่าคนเมื่อกี้หรือเปล่าครับ โดรนมาจากด้านบน นี่ไงมาแล้วพ่อหนุ่มมาทางนี้มาทางนี้เขาเห็นหัวเราไหม ไม่น่าเห็นนะเปิดก่อนเลยเปิดก่อนได้เปรียบ ไปเปิดก่อนได้เปรียบ โอ้เจ็บเจ็บเจ็บหนักอย่างนี้ ต้องเอา นี่ไงและแดงเลยเป็นไง ระยะประชิดก็โคตรตึงอ่ะบอกเลย PTS อ่ะ อย่างกับปืนลูดอ่ะ <laughs> มันแรงเกินอ่ะมันรัวไวมันโอ้ย ใคร จะเอาหรอ จะเอาหรอ ปืนพี่รัวนะ ปืนพี่รัวนะน้อง ตายแน่ตายจริงด้วยมีคนลาด ไม่ แก เอ้ยไอวอลหมด แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง โอ้ยโดนลาดครับเมื่อกี้อุตส่าห์ยิงยังเจ็บ มานี่เลย ใจเย็นใจเย็นมา จะเอาเหรอจะเอาเหรอ รัวนะรัวนะ หามุมต้องหามุม ต้องหามุมไปก่อนเลยน้องสาว เก่งชมพู โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยมาไม่พัก มาไม่พักเหรอมาไม่พักเหรอ มาดิ ไอ้วอลหมดอีกแล้ว มา แบบนี้ต้องเปลี่ยนมุม ไปไหน เหมือนมีคนหนีนะ รู้สึกว่าเหมือนจะมีคนมาเพิ่มด้วยนะ ไม่ใช่คนเดียวละจังหวะนี้ เหมือนมีคนมาเพิ่มอีกนะ โหแล้วไอ้วอลเหลือลูกเดียว ต้องหามุมเล่นใหม่ละเฮ้ยนี่ไงเห็นอะไรละ ข้างหน้าครับ ต้องหามุมเล่นดีๆว่ะ แบบนี้เราเล่นยากนะครับ ไอ้วอลน้อย เอ๊ะ ใช่ปะนะใช่ปะ ใช่หรือเปล่าเรียบร้อยหวานเจี๊ยบ ยิงฟรีจังหวะนี้ โอ้ย เอ้ย ใจเย็นดิไม่ให้พักเลยเหรอไม่ให้พักเลยเหรอไอ้วอลหมดอีกแล้ว ไอ้วอลหมดอีกแล้ว ใจเย็นพนุ่ม โอ้โหมันมาไม่พักเลยเว้ย แป๊บนะครับ โอ้โหโยกโยกโยกโอ้ดีนะเมื่อกี้เราวิ่งหลบข้างในทันเอ้ย มาพร้อมละ พร้อมลั่นละโอ้ยขาโผล่นะขาโผล่นะ โอ้ยเจ็บนั่นน่ะเจ็บนั่นน่ะ ระเบิดก่อน ไอวอลหมดแต่มีระเบิด เอ้าโดน โดนไหมดอกนี้ อุ้ยไม่โดนโอ้ถ้าโดนดอกเมื่อกี้เจ็บ โอ้แล้วโย มาดิ ก็คือมันมาจริง มันมาจริงคือหัวแตกเรียบร้อยครับ ตอดเขาไปซะเยอะเลย โดนสวนมุมเราไม่ได้อะมุมเรามุมซ้ายไงเขามุมขวาออกมามุมขวานี่โดนแน่นอนนะครับเราก็จากที่ได้ลองเล่นเนี่ยครับก็คิดว่าเป็นปืนที่คิดว่าน่าจะใช้ช่วงต้นเกมได้ดีเนี่ยเพราะว่าจากที่เล่นเนี่ยมันรัวมากนะดูขนาดแบบเจาะไอวอลอะแม็กเดียวเนี่ยกระสุนเหลือด้วยนะครับเหลือเป็น10นัดอะเจาะไวมากนะเจ้าตัว Vss นะครับต้นเกมนี่ก็น่าจะแจ่มเลยนะท้ายๆเกมนี่ไม่แน่ใจว่าจะไหวหรือเปล่านะครับด้วยความรัวของมันเนี่ยระยะกลางระยะประชิดได้หมดเลยระยะไกลน่าจะเบาไปหน่อยนะครับคิดว่าเป็นอีกปืนหนึ่งที่น่าสนใจน่าเล่นสนุกนะครับกับคอมโบนี้เนี่ยก็ถือว่าเล่นได้นะครับก็ส่วนใครมีคอมโบที่จะแนะนำนะครับหรือว่ามีคอมโบไหนที่อยากให้ไปลองเล่นก็สามารถคอมเมนต์แชร์คอมโบกันได้นะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน See you again ครับเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายครับ